เคล็ดลับการเฮ็ดปลานิลทอดสมุนไพรให้เป็นตาแซ่บจั่งซี้ พี่น้องอยากเฮ็ดเป็นบ่ครับ ถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดเป็น เดี๋ยวบ่าวต๊อบสิพาไปเฮ็ดครับ รับรองว่าถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปนี้จบแล้ว พี่น้องเฮ็ดเป็นอย่างแน่นอนครับ หลังจากมื้อวานบ่าวต๊อบได้เฮ็ดปลานิลนึ่งบักนาวไป บ่าวต๊อบก็เอาเนื้อปลานิลตัวนี้ออกไปครึ่งหนึ่งครับ บ่าวต๊อบเลยจ่งไว้ครึ่งหนึ่ง มื้อนี้ก็เลยเอามาเฮ็ดปลานิลทอดสมุนไพรต่อ บ่าวต๊อบก็สิแล่เนื้อออกจากโครงปลาครับ พอแล่เนื้อออกแล้วก็สิได้โครงปลาแบบนี้ครับ ส่วนเนื้อปลาเฮาก็หั่นเป็นชิ้นพอคำครับ พอเฮาหั่นเสร็จแล้วเฮาก็นำไปล้างให้สะอาดครับ ล้างให้ยางคาวของเขาออกให้หมด แล้วก็นำมาใส่กะละมังไว้ครับ ต่อไปเฮาสิไปทอดโครงปลานิลของเฮาก่อนครับ เฮาก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับ แล้วเอาโครงปลาของเฮาลงไปเลยครับ สำหรับโครงปลาเด้อครับ บ่าวต๊อบสิพลิกแค่เทื่อเดียวครับ โครงปลาของเฮาก็สิกรอบพอดีครับ เฮาสิบ่พลิกหลายครับ พอเฮาเอาลงไปทอดแล้ว เฮาก็ถ่าให้โครงปลาข้างหนึ่งของเฮากรอบก่อนครับ เฮาจั่งค่อยพลิกอีกข้างหนึ่งครับ ระหว่างที่รอ เฮาสิไปหมักเนื้อปลาของเฮาถ่ากันเลยครับ บ่าวต๊อบสิหมักด้วยรสดีนิดหน่อยครับ ใส่รสดีก็แซ่บแล้วครับ แล้วก็ขยำขยำให้เขาเข้ากันครับ แล้วก็ปล่อยถิ่มไว้ครับ ระหว่างที่รอให้รสดีซึมซับเข้าในเนื้อปลา เฮาก็สิไปเบิ่งก้างปลาของเฮาครับ นี่ครับ ก้างปลาข้างหนึ่งของเฮาก็สิเริ่มกรอบแล้วครับ เห็นบ่ครับ บ่าวต๊อบทันได้พลิกเด้อครับนี่ บ่าวต๊อบสิถ่าให้เขากรอบก่อน พอเขากรอบแล้วเฮาก็พลิกได้ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ เฮาก็สิได้โครงปลาที่กรอบไปข้างหนึ่งแล้วครับ ระหว่างนี้เฮาก็ถ่าอีกข้างหนึ่งของเขากรอบครับ พอเขากรอบแล้วเฮาก็เอาตะหลิวครับเหน็บให้หางปลาของเฮาลงครับ เพราะว่าบ่าวต๊อบใส่น้ำมันบ่ได้ท่วมปลาครับ น้ำมันบ่ได้ท่วมฮอดหางครับ เฮาก็เลยสิเอาหางปลาของเฮาลงให้เขากรอบก่อนครับ แล้วเฮาก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันครับ แล้วเฮาก็เติมแป้งทอดกรอบลงไปครับ ในเนื้อปลาของเฮาครับ แล้วก็ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พี่น้องสังเกตเด้อครับ ให้แป้งของเขาจับเนื้อปลาเด้อครับ จับพอคลุกคักครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ แล้วเฮาก็เอาลงไปทอดเลยครับ ค่อยๆ วางลงไปทีละตอนเด้อครับ อย่าถิ่มแฮงเด้อครับ เดี๋ยวน้ำมันมันกระเด็นใส่มือครับ เดี๋ยวมือพองครับ เฮาก็ค่อยๆ วางครับ แบบนี้ครับ แล้วเฮาก็เอาตะหลิวค่อยๆ ค่อยๆ คนเขาให้เขาหลุดออกจากกันครับ บ่ให้เนื้อปลาของเฮามันติดกันครับ แล้วก็ปล่อยถิ่มไว้เลยครับ ระหว่างนี้เฮาสิมาหั่นเครื่องสมุนไพรของเฮาครับ สิมีตะไคร้ครับ ตะไคร้บ่าวต๊อบสิตัดก้นของเขาออก แล้วก็หั่นเป็นฝอยครับ แล้วก็สิมีกระชายซอยครับ อันนี้ซอยมาแล้วครับ แล้วก็ข่า ข่าถ้าได้ข่าแก่แฮ่งดีครับ ข่าแก่สิหอมคักครับ มื้อนี้บ่าวต๊อบได้เป็นข่าอ่อนครับ บ่าวต๊อบสิหั่นเป็นห้าแว่นครับ แล้วก็ซอยให้เขาบางๆ ครับ แล้วก็สิมีใบบักกูดครับ แล้วเฮาก็เอาเครื่องสมุนไพรของเฮาใส่ถ้วยไว้ครับ บี้ๆ ของเขาให้เขาหลุดออกจากกันจักหน่อย แล้วก็เอารสดีมาโรยครับ คือเก่าครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ปล่อยถิ่มไว้ครับ เฮาก็สิไปเบิ่งเนื้อปลาของเฮาต่อเลยครับ นี่ครับ เนื้อปลาของเฮาก็สิเริ่มกรอบแล้วครับ พอเนื้อปลาของเฮากรอบได้ที่ เฮาก็ตักขึ้นพักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำมันครับ แล้วเฮาก็สิไปเอาเครื่องสมุนไพรของเฮามาทอดต่อครับ เฮาก็เอาแป้งทอดกรอบใส่ไปส่ำเก่าครับ ช้อนหนึ่ง แล้วก็ขยำขยำให้เข้ากันครับ พอขลุกขลักครับ แล้วเฮาก็เอาลงไปทอดเลยครับ ทอดจนกว่าเครื่องสมุนไพรของเฮาสิกรอบครับ ระหว่างนี้ถ้าพี่น้องย้านมันติดกัน เฮาก็เอาตะแกรงของเฮาครับ มาตีๆ ครับ ตีให้เครื่องสมุนไพรของเฮาหลุดออกจากกันครับ บ่ให้เครื่องสมุนไพรมันติดกันครับ นี่ครับ เฮาก็ตีไปเรื่อยๆ ครับ หม่องใดติดกันเฮาก็ตีครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาสิมีสีเหลืองกรอบครับ พอเครื่องสมุนไพรของเฮาเริ่มกรอบได้ที่แล้ว เฮาก็เอาใบบักกูดที่เฮาเด็ดไว้ครับ ลงมาเลยครับ ทอดคราวเดียวเด้อครับ ใบบักกูดทอดคราวเดียวก็กรอบแล้วครับ พอเขาเริ่มเปลี่ยนสีก็ตักขึ้นเลยครับ ถ้าปล่อยไว้โดนเดี๋ยวใบบักกูดของเฮาสิไหม้ได้ครับ นี่ครับ เฮาก็สิได้เครื่องสมุนไพรที่กรอบแล้วเป็นตาแซ่บแบบนี้ครับ แล้วเฮาก็นำโครงปลาของเฮามาวางเลยครับ วางบนจาน แล้วก็จัดแต่งให้สวยงามจักหน่อย แล้วก็เอาเนื้อปลาของเฮามาวางครับ วางให้สวยงามเลยครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องสมุนไพรที่เฮาทอดกรอบๆ ครับ ส่ำนี้พี่น้องก็สิได้ปลานิลทอดสมุนไพรที่เป็นตาแซ่บจั่งซี้ครับ เฮาก็สามารถกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ซอสพริกได้ครับ เป็นตาแซ่บอีหลีครับ พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ